ช่วงนี้ฝนฟ้ายังตกอยู่นะฮะระมัดระวังด้วยเพราะว่าฝนตกถนนลื่นไปดูเหตุการณ์นี้ครับ BMW เหินฮะดูจากสภาพรถแล้วคนขับด้วยความเคารพไม่น่าจะรอดแต่ปรากฏว่าบาดเจ็บเล็กน้อยที่หวิดเฉียดตายไปนิดเดียวคือเด็กนักเรียนที่กำลังเดินกลับบ้านเดินตากฝนกลับบ้านเนี่ยนะครับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันครับ
ค่ะ อื้อฮือ
นี่ฮะ
เออ
ตีลังกากลางอากาศเลยนะแล้วดูน้องตัวเล็กเนี่ย
โอ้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  โอ้น้องโอ้คือไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนอะเมื่อกี้เออ
ใช่ดีว่ารถมันหยุดก่อน
ค่ะ
คลิปแรกนี้ใครเห็นแล้วตกใจมากเพราะว่าบินมาเลยจริงๆครับ เป็นเหตุการณ์บริเวณจุดกลับรถลอดใต้อุโมงค์ฮะนี่คลิปนี้โอ้โห ตรงทางเข้าวัดบ้านค้องตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ คลิปนี้ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเอามาโพสต์ให้เห็นถึงวินาทีที่เก๋ง BMW สีดำลอยเหินข้ามล่องขอบสะพานแล้วตีลังกากลางอากาศหลายตลบฮะ แล้วก็พลิกคว่ำลงมาบนพื้นถนนน้องผู้หญิงคนนี้ คือเฉียดไปนิดเดียวครับกำลังเดินกลับบ้าน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับพบเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเต็มพื้นถนนไปหมดเลย มีรอยรถถลายคลูดไปกับพื้นยาวเป็น100 เมตรนะฮะ ส่วนรถคันเกิดเหตุพังยับทั้งคัน เหตุการณ์นี้เจ็บ2คนนะครับเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งมาในรถนะฮะมีเศษซากกันชนอะไรกระเด็นกระดอนไปทุกทิศทุกทางนะฮะ ชาวบ้านกับกู้ภัยช่วยกันนำตัวออกจากซากรถได้แล้วแล้วก็นำตัวส่งไปโรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนหน้านี้นะครับผู้ชายเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยฮะส่วนผู้หญิงบาดเจ็บที่สะโพกนี่คือสภาพรถยุโรปเหล็กหนาๆนี่แหละครับ
อืม
ยับแบบนี้เลย
โอ้
สอบถามนางสาวศิริรัตน์อยู่คงเจ้าของคลิปนะครับบ้านแกอยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดีแกบอกโอ้โหมันบินมาเลยตีลังกากลางถนนนะฮะกลางอากาศ
แล้วก็อยู่ในความ
แกบอกว่าตอนแรกเห็นเด็กนักเรียนหญิงกำลังเดินกลับบ้าน
ก็เห็นเด็กนักเรียนกำลังเดินกลับบ้าน
ก็มองตามเด็กด้วยความเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมน้องเดินตากฝนแบบนี้เป็นห่วงจังเลย
ด้วยความที่ว่าเราห่วงเด็กอะว่าทำไมเดินตาม
ขณะที่สายตาจับจ้องอยู่ที่เด็กปรากฏว่าหันขวาไปนิดนึง
อืม
BM ลอยฟ้ามาเลยฮะ
อื ม
ตีลังกากลางอากาศชาวบ้านอันดับแรกเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อนเพราะว่าน้องนักเรียนเนี่ยไม่โดนชนนะครับเข้าไปดูที่รถเก๋ง BM ปรากฏว่าติดอยู่ข้างใน2คนก็ช่วยกันพาออกมาส่งโรงพยาบาล คุณศิริรัตน์บอกว่าโชคดีนะวันนั้นน่ะจริงๆแล้วแฟนต้องกลับบ้านเวลานี้พอดีบังเอิญไม่ได้กลับมาช่วงนั้นฮะไม่อย่างนั้นลอดใต้อุโมงค์เข้าบ้านมาแล้วก็น่าจะเป็นอีกคนที่ต้องรับเคราะห์หรือเปล่าฟังเสียงคุณศิริรัตน์หน่อยครับ
ด้วยความที่ว่าเราห่วงเด็กอะว่าทำไมเดินตากฝน ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ทันว่า มันจะเกิดอุบัติเหตุก็คือมองตามเด็กนักเรียนอยู่ จังหวะเดียวกันได้ยินเสียงรถเกิดอุบัติเหตุคือพุ่งข้ามมาเลยอะค่ะแล้วก็ตีลังกามาเด็กเดินพ้นมาได้นิดเดียวรถคือตีลังกาตามหลังมาเลย ค่ะ แล้วด้วยความที่ว่า ตกใจห่วงเด็กก็เลยวิ่งออกมาดูเด็กก่อนที่จะมาดูรถ
เนี่ยน้องน่าจะขวัญผวาไปเลยคุณพ่อคุณแม่ใจหายนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่หลายคนสงสัยว่าตกลงคนในรถเป็นยังไงบ้างเจ็บเล็กน้อยครับ
อืม โอ้เหรอ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อสภาพรถแบบนี้แล้วตีลังกาขนาดนั้นเขาบอกว่ารอดมาได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเข็มขัดนิรภัยฮะ
อืม ค่ะ
ระบบความปลอดภัยของรถยุโรปฮะทั้งที่พลิกคว่ำหลายตลบนะครับเนี่ยโชคดีที่ไม่มีคนเจ็บมากกว่านี้ครับระมัดระวังด้วยฮะใช้ความเร็วสูงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วย
อืมค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม